สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่อง กบกับหลามนะคะ สักคันนะครับนะครับนะครับอะไรท่านผู้ชมก็มีคนหนึ่งขอมาว่า ขอดูชื่อพี่ใน Roblox หน่อยนะครับ ก็ทำตามได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่าก็เกงแก้ผ้าผมไม่ทำแน่นอน ไม่เหมือนไอ้คลิปนั้นแน่นอน อันนี้ผมบอกชื่อรหัส Roblox เอ้ยบอกเอ้ยละบอกชื่อ Roblox ดิไม่ได้รหัส Roblox เว้ยท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมกดตรงนี้แต่ผม ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกดอ่ะให้จะให้ดูคนนึงนะครับ ผมเป็นนโมนะครับ ผมเป็นเพื่อนผมนะครับเดี๋ยวเอเลี่ยนนั่นแหละนะครับผมผมขอให้จริงเนาะ ให้จริงผมก็ต้องชื่อเอเลี่ยนเนาะเอเลี่ยนก็มาเล่นกับผมให้จริงก็คือนโมแหละเป็นเพื่อนของผมนั่นแหละอ้ายมันหัวเว้ย น้ำลายจะปากผมไม่ค่อยชอบคนอะไรคนพูดมากถ้าผมออกข้างนอกผมก็เคยอยากพูดมากนะอยู่ในบ้านก็พูดมากเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่ครับละชื่อ Roblox ของผมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ Roblox นะครับ นี่ทุกคนหยุดเวหยุดได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูแค่ แค่ กี่วิไม่ได้นะทุกคนเอาสมุดมาพิมพ์ได้เลยนะคะเดี๋ยวกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เพื่อจะได้พิมพ์ชื่อผมเลยจดเสร็จแล้วใช่ไหมกดตรงที่มีตรงนี้นะครับ กดตรงที่มันมีแบบไม่น่าคนนะครับ กดตรงที่เกมมัน แต่ว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้หรือท่านผู้ชมไม่รู้นะครับ ผมออกให้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ก็กดตรงนี้นะครับเปิดผมบอกให้นะครับ บางคนก็เล่นเกม Roblox แบบไม่เห็นหาเพื่อนไม่เป็นเนาะบางคนก็หาเพื่อนในเกมนะครับ นี่ครับหรือจะหาเพื่อนในเกม Roblox ก็ได้นะครับ ทุกคนครับคอมเมนต์มาด้วยครับ อยากให้ผมเล่น map อะไรอยากใครอยากเล่นเกมแบบกับผมก็ ก็กดกดไลค์ด้วยนะครับ อืมกดตรงนี้เข้าไปพิมพ์ชื่อ ใครจดเสร็จยังเนี่ย ชื่อตรงเนี้ยข้างบนผมอ่ะที่มันอยู่เป็นหน้าผู้หญิงอ่ะ ผมขอเปลี่ยนตัวก่อน ถ้าจริงผมไม่ได้เป็นผู้หญิงนะครับ ผมมีตัวข้อเยอะเลยผมแต่งตัวเป็นอย่างเยอะนะครับ เพราะมันมันไม่มีอะไรน่าเล่นเลยอะมันแบบมันต้องทำนะ แต่ผมมีผมไปซื้อมา Robux ก็เหลือศูนย์บาทครับ แต่งตัวเป็นแบบนี้ผมแต่งตัวเมื่อคืนนะ เมื่อคืนผมแต่งคิดว่าไอ้ผู้หญิงไม่มันหนอเป็นผู้ชายเว้ยนี่ผมแบบนี้ แบบนี้อีกอันนึงแล้วก็นี่ก็อีกอันนึงแบบอันแบบนี้เปิด ผมขอเลือกตัวนี้ละกันนะมันหล่อแล้วก็เท่เว้ย อะไรท่านผู้ชมมา มาเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมได้รู้ว่าเฮ้ยพี่ครับก็อยากจะสอนเนี่ยพี่ครับเฮ้ยรำคาญ แต่ชื่อกูใส่ยังเนี่ยฮะกูบอกเลยเนี่ย คลิปนี้ขอพูดขออภัยด้วยครับผมผมก็ขอพูดขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอโทษนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เพราะผมก็พูดคำหยาบไม่ค่อยเยอะนะครับเอาล่ะคลิปนี้จะมีการคำเตือนด้วยนะครับ เพราะผมเดี๋ยวคำเตือนจะผมบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับ กดตรงที่รูปผู้ชายคนนั้นนะครับ กดเข้าไป กดหน้าตาตาจะเป็นแบบนี้รอให้มันหมุนกดตรงค้นหาได้เลย กดตรงที่เวทขยะนะครับ มันขยะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ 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 ตรงเนี้ยผู้ชมอยู่ตรงหัวน่ะ นี่นะครับอุ้ยไม่ใช่ดิ มีใครอยากเป็นเพื่อนกับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะแต่มันไม่ค่อยเยอะนะนะคะท่านผู้ชมเพราะมันนี่กดตรงนี้ รอนะครับถ้าใครไปเป็นเพื่อนกับผมนะนี่เหมือนคนเนี้ยเนี่ยมันอยากเป็นเพื่อนกับผมผมก็เลยกดตรงกดตรงนี้นะรับผมเลยและก็ท่านนี้ทุกคนต้องกดรับผมก่อนเดี๋ยวผมสอนวิธีการเข้ากับเล่นกับเพื่อนคนอื่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ว่านะโมก่อนนะครับพิมพ์ว่าอะไรวะ P P อะไรต่อ P S ไม่ออกนะ จำชื่อไม่น้ำโมไม่ได้แต่ผมขอไป แต่ผมถ่ายรูปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะลืมชื่อน้ำโมแน่นอนผมจะจำชื่อน้ำโมไม่ได้ นี่คือน้ำโมนะครับ น้ำโมมาพิมพ์คอมเมนต์มาหาผมมาก คือน้ำโมส่วนตัวน้ำโมก็ค่อยชอบเล่น Roblox อยู่นะครับแต่ผมก็ขอบคุณน้ำโมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณน้ำโมด้วยนะคะที่มาเป็นเพื่อนกับผมนะคะขอบคุณมากครับผมครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน ทุกคน แต่ผมขอถ่ายรูปอันนี้ไว้ก่อน แล้วผมไปเถอะไปถ่ายรูปเกาะไปแบบไรนะครับ นี่ ผมก็พิมพ์ชื่อตามนี้เลยอ่ะผมขึ้นอ่ะผมจะพิมพ์มั่วๆเอานะครับใครอยากเป็นเพื่อนกับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยไม่งั้นท่านผู้ชมน่าจะเบื่อผมแล้ว ถ้าใครไม่อยากเล่นกับผมก็อ๋อเออก็ ถ้าใครอยากเล่นแม่กับผมก็ผมจะเล่นตามเขานะครับเอ้ยทุกคนต้องเล่นตามผมดิ วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นที่ผมได้ทำคลิป Roblox ต่อตอนที่คลิปที่แล้ว Roblox ของผมก็คือการผ่านด่านที่หมูสับพ่อค้าคือพ่อค้าที่มันกินผมอะมันก็ขออภัยท่านผู้ชมท่านก็คือ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่แบบสับคนทุกคนก็กดอ่ะ มาพิมพ์เดี๋ยวผู้คนน่าจะเบื่อแน่นอนอ่ะกดตรงนี้อ่ะผมกดมั่วๆครับใครพิมพ์ชื่อผมก็จดเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะจดเสร็จแล้วกดเข้าไปตรงค้นหาเออกดตรงที่เป็นขยะแหละ หรือพูดยังไงอ่ะอ่ะกดแล้วก็พิมพ์นะคะพิมพ์ ทุกคนอย่าไปสนใจรูปไอ้ตัวนี้นะผมไม่ค่อยชอบเลย แล้วท่านผู้ชมจะสนใจทำไมอ่ะอืมไม่ทำไมอ่ะ ท่านผู้ชมครับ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 ก็รอมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเครื่องไขแรงก็มันจะเร็วสักสองสามนาทีหน่อยครับแค่สองสามวินะครับ ส่วนของคนอื่นน่าจะสิบวินะครับเพราะมันจะไม่นานนะอ่ะผมพิมพ์มั่วๆ P B Z นะครับ อ่ะไม่ใครจะไปเชื่อนี้นะ อ่ะผมพิมพ์แค่นี้นะอ่ะแล้วก็ B E นะครับแล้วก็แค่นี้ เพราะคนอื่นก็มีชื่อแบบแบบผมอ่ะมันไม่ค่อยมีใครเยอะหรอกท่านผู้ชมครับคอมเมนต์มาได้เลยใครเล่น Roblox คอมเมนต์มาทำไมด้วยคะผมจะเป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมเลยนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่ได้เล่นกับผมและท่านผู้ชมจะได้ถ่ายคลิปกับผมด้วยนะครับก็คือการพูดนะครับเพียงว่าแค่พิมพ์นะครับ นี่ครับอ่ะกดอ่ามีแบบนี้ใช่ไหมมีแค่นี้แบบนี้ใช่ไหม อ่าผมจะเป็นมือไอพี่ชายคนไหน อ่ะผมจะเป็นคนไอที่มันดำแล้วกันเพราะมันน่าดูคนร้อนอ่ะ อ่ะท่านผู้ชมมันหน้าจอแบบนี้ถ้าใครหาผมเจอแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้คือผมนะครับผมจะเล่นกับคนอื่นนะครับผมจะให้คนอื่นมาเป็นเพื่อนกับผม อุ้ยหมุนอ่ะ คือท่านผู้ชมนิสัยของเราก็คืออยากเล่นอย่างยูทูบเบอร์เพราะว่าจะไว้ถ่ายคลิปได้แต่ผมก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ ไม่เกือบเกือบดังแล้วนะคะเพราะทำไมรู้ไหมยังไม่มีผู้ติดตามเลย ท่านผู้ชมฝากกดไลค์ด้วยนะครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้กดตรงผู้ชายเอ่ย กดตรงที่มีแบบนี้นะครับ ชึบกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโมขาวไปเข้ากับเพื่อนมา อ่ะคุณเป็นแบบนี้ก็ให้คนอื่นมาชวนนะครับแต่ผมเข้าชวนน่ะอ่ะ และผมก็กลับผมก็กดรับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะไม่กดรับทุกคนนะครับใครอยากเป็นเพื่อนกับผมก็คอมเมนต์มาได้แล้วผมจะพิมพ์ชื่อตามนะทุกคนก็ไปกดตรงสีดำๆเข้าไปอ่ะ อ่าไหนนะผมก็อยากเป็นเพื่อนกับคนนี้อ่ะเป็นพี่กับไอพี่ไอ้ดำดำดำแล้วกันอ่าแล้วผมก็กดตรงนี้ กดที่ผมชี้ลูกศรไอ้ตัวน่ะนี่ผมก็กดตรงผู้ชาย โอ๊ย ผมกำลังให้เขา นี่กดตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วครับแล้วแค่นี้ผมก็สอนได้แค่นี้นะ ทุกคนหยุดได้เลยนะครับผมจะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมครับถ้าใครพิมพ์ชื่อผมได้แล้วก็ ก็พิมพ์ในสมุดนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมน่าจะลืมชื่อผมแน่นอนต้องออกไปออกไป บางคนก็สามารถหาผมได้ในช่องหรือ ในช่องช่องกบกับหลามนะครับเอาวันนี้ค่ะไม่ตั้งชื่อกบกับหลามจากชื่อโคเอเคโอแหละครับผมก็มันน่าสนใจนะครับเพราะว่าตั้งชื่ออันนี้ผมที่กี้ผมก็ทำคลิปแบบแบบอันนี้นะครับ นี่ครับชื่อผมผมแค่นี้นะครับผม แม่งอยากพูดมากพูดมากเลยเนาะ นะนโมเนาะอืม เดี๋ยวกูคอมเมนต์ทุกคนครับเกมนี้อัปเดตใหม่มาด้วยตั้งนานนะครับสามารถคุยกับคนอื่นได้นะครับคุยกับนโมก็ได้นะครับผมคุยกับนโมได้อยู่ หรือจะเป็นบีบีซีไทยก็ได้คนอื่นจะได้ฟังรู้เรื่องครับพิมพ์เดี๋ยวผมพิมพ์ว่าไงนะครับสวัสดีครับนี่ครับผมพิมพ์ไงนะครับ ไงอย่างเงี้ยครับแล้วก็แค่นี้ครับท่านผู้ชมก็จะพิมพ์ไม่ค่อยได้นะครับถ้าเพื่อนไม่ตอบกลับ อ่ะผมพิมพ์กับคนนี้ได้อยู่เพราะคนเมื่อคืนผมพิมพ์ทุกวันเลยไอ้ไอ้เนี่ย ผมก็พิมพ์ว่า อ่าอะไร อะไร หรืออะไรเนี่ยแหละครับอะไรอ่ะพิมพ์พิมพ์ไทยได้ครับ กดไทยแล้วก็กดส่งเข้าไปแล้วผมจะเจอกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวคนอื่นก็ไลน์มาแล้วแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มี Roblox อัปเดตใหม่มา สองพันยี่สิบ แล้วก็สามารถคุยกับเพื่อนได้แล้วนะครับหรือคุยได้ตั้งนานก็ไม่ค่อยเล่น Roblox มาตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เลยมานาน ท่านผู้ชมครับก็ขออภัยชื่อผมยาวมากเลยก็ขออภัยด้วยนะครับมันมันก็ต้องยาวนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมทำคลิปไม่เป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ใครด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน